อ่าโอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาโปรโมท channel เช่นเคยนะครับ ตามที่บอกไว้นะครับ โปรโมทฟรีนะครับห้าคนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เหลืออีกสามเอ้ย เหลืออีกสองคนเท่านั้นนะครับอ่านะครับ อ่าคนนี้ Best Game Z Channel นะครับ รีวิวนู่นนี่นั่น ส่วนใหญ่จะเป็น Minecraft นะครับ โอเคนะครับ มีทั้งการ์ตูนนู่นนี่นั่นนะครับ เอ่อนะครับ ก็นะครับ วิธีค้นหานะครับ เขียนตาม YouTube เลย อ่ะเขียนนี้ Best Game Z C H นะครับ ก็จะเจออันแรกครับ จะเป็นรูปนี้ อ่าเราก็จิ้มเข้าไปครับ นะครับ ก็เปิดดูอะไรก็ได้นะครับ สนุกสนุกนะครับ อ่า เกี่ยวเกี่ยวกับขอดูหน่อย สวัสดีครับ ผมเบสนะครับ เริ่มทำ channel เมื่อ สิบหก กรกฎาคม ห้าเก้า อุ๊ย อืม ปีนี้ ผมจะ cast แล้วก็รีวิวเกี่ยวกับ Minecraft ส่วนใหญ่นะครับ รับโปรโมท channel ยี่สิบ เอ อาร์ เอส รับโปรโมทโปรโมทเซิร์ฟ สามสิบ เอ อาร์ เอส และติดต่อสปอนเซอร์ได้ที่ไลน์ สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย กิจกรรมรับแบนเนอร์ฟรี ร้อยห้าสิบ เจอกันที่ เอส จี ห้าห้า เดี๋ยวบอกเวลา โอ้นะคะ มีกิจกรรมตั้งไว้ด้วย ติดต่อได้ที่ ไลน์ นะครับ เบซ่า สองสามสี่ห้า นะครับ นะครับน่าเป็นสมาชิกเมื่อ สามสิบ เมษายนนะครับ อ่า ไป นะครับ ก็พอเข้ามาเห็นนะครับ อย่าลืมกดติดตาม และ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับ กดติดตาม แล้วกดรูปกระดิ่งเมื่อให้ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Best Game Channel นะครับ เอาละครับ ก็ถ้าใครอยากให้ติดตามอีกสองคนนะครับ บอกมาเลยนะครับ นะครับ เท่านั้นนะครับ ถ้าครบสองคนแล้วจะโปรโมทห้าสิบทูนะครับ ส่งมาทางไลน์เดี๋ยวผมพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ของผมไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย